ได้มีแฟนยัง
ไม่มี
อย่ามาโอ้ยดูสิเหงื่อออกเลยลูก
มองตามองตา
พอดีพี่มีแบงค์พันนะหนูแก
โอ้โห มาแล้วเหรอ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ฮัลโหล
มอเตอร์ไซค์ อะไรนะคะ
อยู่วินไหนฮะ
แกแกจะให้เขาอยู่ต่อเหรอ
คุณป้าอยากให้อยู่ใช่ไหม
ตายนี่มันมอเตอร์ไซค์เมืองไทยเดี๋ยวก่อนน้องตกใจไหมลูกอะแกจะเอายังไงกับน้องน้องมีงานต่อเปล่าเอางี้พี่เหมาหนูเลยทั้งวันเลยเอาหนูมานั่งนี่อะไหนๆก็มาแล้ว
หนูขอไม่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ได้ไหม
ไม่ได้ดูร้อนผิดปกติ
แอมได้ไปสรุปพี่แอมได้
แอม
วันนี้หนูมาทำอะไรคะป้า
ไม่ค่ะคือความจริงเลยคือตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกฉันบอกว่าป้าทำยังไงที่จะให้แบบว่ามันแนะนำร้านนี้ฉันก็บอกว่าแกวันนี้สี่โมงฉันมีนัดทำไงดีแต่ฉันหิวเงินจริงๆฉันนัดเธอกินข้าววันนี้ใช่ไหมแต่ว่าปรากฏว่า
ค่ะ
QUATTRO เนี่ยที่ทองหล่อนี่เขาฟาดหัวมาแรงลูกกอล์ฟก็เลยต้องมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษกับเรา
แล้วก็ ใช่ ซึ่งวันนี้หนูมาแล้วหนูก็ขอใช้สิทธิ์ในการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษหน่อย ก็คือเราจะให้แบบ
ได้ แต่ฉันขอใช้สิทธิ์ในการเป็นครูใหญ่และขอใช้สิทธิ์เขาเป็นครูพละ
เลยเพราะว่า เราจะมาลองดูว่าน้องพูดภาษาอังกฤษได้ไหมปกติ Can you speak English พูดได้ไหม
I can speak but not very well อันนี้เรียกว่าอะไร
นะวันนี้เราจะ candle ลองดูค่ะ candle
ปกติเธอสอนลูกศิษย์เธอไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนี้
ไม่ก็เห็นรายการตือสนิทมีแต่ความยิ่งใหญ่คือใช่
เต้ยหล่อนมาทำไมอ้าว เต้ยมาตกเป็นเหยื่อของเราวันนี้นะคะเต้ยเธอต้องพูดดังๆเพราะว่าไมค์อยู่ตรงนี้
เต้ยไม่เต้ยไม่ได้มาเป็นเหยื่อเต้ยไม่ได้มาเป็นเหยื่อเต้ยมาดูเฟอร์นิเจอร์
ของ
อ่ะเอางี้เอางี้คุณป้าเดี๋ยวหนูสอนน้องเขาออกเสียงให้ลองดูว่าคุณ
อ้าวทำไมเริ่มใกล้ครู
ไม่ไม่สอนจะได้ใกล้ชิดนักเรียนคือตอนนี้เนี่ยนะคะเราได้สอนน้องเฟรมออกเสียงอยู่
อ๋อ
ซึ่งอยากจะให้คุณป้าลองลองเปิดใจดู ปกติคำว่าหมอนเนี่ยเราก็จะว่า pillow แต่ถ้าเราปรับเป็นภาษาอังกฤษ pillow
เออ
เต้ยลองดูค่ะเต้ยลองดูค่ะเต้ย
เต้ย pillow
เดินไหมคะ
ตายฉันฉลาดขึ้นทันทีเลย
ร้านอย่างเงี้ยเป็นร้านที่เหมาะกับการฝึกภาษาอังกฤษ ทางเราแนะนำว่าใครที่มาทองหล่อก็มาที่ QUATTRO ได้เลย เพราะว่าแค่เข้ามาปุ๊บพี่เซลอยู่
คือที่ใส่เทียน sale
ถูกต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว่าสิ
มาดูมาดูนี่คือ trunk ถ้าเป็น
ทำไมทุกอย่าง sale หมดล่ะคะตอนนี้
ที่ซ่อน sale
yes นี่น้องเฟรมกับพี่แอมมานี่เลย เราจะสอนคำศัพท์คำหนึ่งสมมุติว่านั่งปุ๊บค่ะ
ว่า
พี่ชัยคะโซฟามันสบายมาก
จ้ะ
ลองดูนะคะหนึ่ง สอง สาม comfortable คือจริงภาษาอังกฤษเนี่ยมันอาจจะดูถูกมองว่ากระแดะ แต่วันนี้เราอยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่ากระแดะเนี่ยเป็นเรื่องของตัวตนมากกว่า
กระแดะ
กระแดะ
ไม่
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
much like หนึ่งสองสาม too much
หนึ่งสองสาม too much too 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 much โซฟาอันนี้สบายมากเขาบอกว่าเธอเป็นลูกค้าเขาอาครูก๊อฟแล้วค่าอย่างนี้เราจะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
too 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 much ออก ใช่ไปเยอะมากจากร้านนี้ yes สอง คือถ้าเป็นของทางร้านเรา เรียกว่าทางร้านเราไปเลย
ร้านเราหล่อนเป็นเจ้าของ
ถ้าจะขายแล้วก็ต้องเอาให้สุด ถ้าเป็นของทางร้านเราแล้วนะคะ
ฮ่า
ตรงนี้เราเราจะเรียกว่า beach throw
บี throw throw
บิส
throw
ป้าคือไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตามลายนี้เป็นลายที่เขาเป็นลายดีไซน์สำหรับร้านเขาโดยเฉพาะ
คืออะไร เซเลบลงไอ จี สุดฤทธิ์ตอนนี
เซเลบลง้ไอ จี สุดเลยใครไม่ลง ไอ จี ลายนี้ถือว่าเอ้าเจ้าของเขาบอกว่าคนที่ใช้คนแรกเนี่ยคือ
ใคร
อ้ามพัชราภา
อาร์ม
จรินทร์พรก็จะเดินงงๆไปถูกไหมคะ
เต้ยงง
ทีหนึ่ง
หนูชอบรายการป้าจัง มันคือ improvisation มันคือทุกอย่าง everything อ่ะ อันนี้คืออะไร is a bag หรอมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือกระเป๋าไปทลาเออตลาดแล้ว
เป่าไปทะเลกับตลาดป้าจึงเรียกเป็นไป
เออทลาทลา ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
อะไรก็ไม่รู้
QUATTRO
QUATTRO
เป็นร้านที่มีเฟอร์นิเจอร์นะฮะนำเข้าจากทั่วโลก
ทั่วทุกมุมโลก
อะไร
และ
แล้วก็รับผลิตเองด้วย
นะคะขออีกทีได้ไหม
และดีไซน์เพื่อลูกค้าโดยเฉพาะนะคะ งานของร้านเขาไม่ได้มีเฉพาะแค่ในเมืองไทยอย่างเดียวนะคะ ผลงานการออกแบบนะคะ ออกแบบไปทั้งเมืองนอกและเมืองไทยและเมืองไทยและเมืองนอก
ไม่แล้วเขารับแต่งบ้านด้วย
ดีมากเลยอะเอาไปใส่ปลาย
และสินค้าเขาให้พูดคำว่าไม่แพงไม่
ไม่แพง
ไม่แพง
แพงไม่แพงไม่แพงให้พูดว่า
It's not expensive.
สมเหตุสมผล
ไม่แพงให้พูดว่า
Reasonable price.
จ้า
ให้พูดว่า พูดสิไม่แพง
ไม่แพง จริงเหรอน้องไม่แพงจริงเหรอ
แพง It's not
It's not expensive. It's not expensive. It's not expensive.
กูไปละ
และอะไรดีเนี่ยอ่ะขออ่านเลย
กำลัง
คุณป้า
ยังไงเนี่ยอ๋อกำลัง
sale อยู่
sale อยู่ sale ถึงวันที่สิบ
หกกรกฎาคม
หก สิบหกกรกฎาคม
ช้าหมดอดสวยนะฮะ
ช้าหมดอดสวย
QUATTRO
โอเค
อ่าได้ได้
QUATTRO QUATTRO
Quattro แปลว่าสี่นะคะเป็นภาษาอิตาเลียนไม่ใช่หรอ
อ่านี่
และเลขห้าล่ะคะ
ไม่รู้เลยเอ่อ Google มาเลขเดียว
ครูนี่ร้ายนะนอกจากจะสอนภาษาอังกฤษเก่งแล้วยังทำมาหากินเก่งด้วยนะอันนี้คือ
แสบจริงอะ
อันนี้คือจัดการ
และการดีไซน์ที่เป็น optic art นี่ว่าเรียกว่า
ไม่รู้เลยค่ะป้า วันนี้ที่มาหาป้าเนี่ยจะบอกเลยว่ามาเพื่อเรียนรู้เรา
บอกไปสิว่าโดนหลอกมา
ชีวิตเปลี่ยนเมื่อป้ามีเบอร์ตรงของคุณ คุณเข้าใจไหมคะ ใครจะกล้าไม่รับ แต่ว่าของในร้านนี้สวยมากค่ะ
เอานางตัวเบา
แล้วก็
ไม่
แต่ไม่
เอ่อ
แล้วร้าน
แพง
ได้ต่อไปนี้
ร้านนี้จ้างมาจ้างมาให้มายืนอย่างเงี้ยแล้วเวลามีคนเปิดเข้ามา
เออ หนึ่งสองสาม
it's not expensive
ไปไปตามครูไปครับ
อามาออกมา
หนูกำลังสงสัยว่าอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่เราบอกคุณผู้ชมว่า
กันนะ
it's not expensive เรามาลองดูดีกว่า ป้าป้าจิ้มอันที่ป้ารู้สึกว่ามันอืมราคาสมเหตุสมผลหน่อยเร็ว
ไหม
อันนี้ มาทำกรรมวิธีขายของมูเตรูขายของกันเลยนะคะโอ้ขอให้รวยขอให้ขายดีขอให้ขายดี อีกครั้ง
QuattroDesign QuattroDesign
ร้านนี้เขาบอกว่าราคา sale นะคะ ทุกวันนี้ sale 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 จำไว้นะท่องไว้ในใจนะคะ sale จนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ราคานี่ลดไปเรื่อยๆ ลดจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
It's not expensive.
ไปเถอะเราไปขายของอย่างอื่นต่อ
ป้าเตยถืออะไรมาคะ
ตอนแรกจะตกเป็นเหยื่อฉันวันนี้กระเป๋านี้คือเขาเป็นสปอนเซอร์เหมือนกันแก
อ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ย
รองเท้าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดของฉันแกอย่ายุ่งกับฉันได้ไหมก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ฉันให้เขาซื้อมา It's not expensive วันนี้เขาบอกว่าให้เรามาช่วยกันดูการขายของกระเป๋านี้นะคะ
ช้อนช้อน
เป็นกระเป๋าที่เบาและดีต่อสุขภาพร่างกายใช่
วัยรุ่นมีกันหมดเด็กๆ ทุกคนต้องถือ
ฉันได้ข่าวว่าเธอก็มีด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เธอบอกฉัน <laughs> ไม่หนักเดี๋ยวป้าจะเปิดให้ดูว่าในนี้มีอะไรนี่คือเราขายกันตรงๆอะค่ะ เราก็ไม่โกหกเลยค่ะเอาละขายรองเท้าก่อน
อ่า
ชื่อว่าเทลิกนะคะ
เทลิก
รองเท้านี่เขาบอกว่ามันมี curve เห็นไหมเต้ยนี่เธอดูนี่ curve อันนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็น curve ที่ support หลังทำให้หลังเนี่ยไม่ปวดหลังเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเต้ยเธอผู้ผู้จัดการเธอบอกว่าไม่ให้จับ
ค่ะ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้อย่างนี้
เออ
ไม่โดนไง
ผู้จัดการเธอสั่งมาว่าไม่ให้ฉันจับ product
เฮ้ยแต่มันเบาเบากว่าขวดน้ำอีกนะ
ตอนนี้นะคะกระเป๋ายี่ห้อนี้เขาบอกว่ามันจุมาก
ตัว
อันนี้อันแรกนะเธออ่ะใส่ลูกประคบได้
ฉันกลัว
อันนี้จับได้ อันนี้ไม่เสีย แล้วก็ใส่ไฟฉาย
ไฟฉายมันสุขภาพเพื่อยังไงยะ
ไฟฉายอ้าวเวลากลางคืนตาเติมไม่ดีก็เพื่อสุขภาพตา ฉันก็มีแบบเครื่องสำอาง เห็นไหมเนี่ยเครื่องสำอางนี่ฉันก็ใส่เครื่องสำอางสุขภาพผิว
อ่า อ่า
เห็นไหมฉันมีสุขภาพผิวของชิเซโด แล้วฉันก็มีกระดิ่งอันนี้สำหรับเวลาป้องกันเวลามีคนจะมาทำไม่ดีไม่ร้าย ต่อไปนะคะน้ำยาบ้วนปากค่ะเพื่อสุขภาพปาก
อุ๊ยอันนี้ดีมากค่ะอันนี้ดีมาก happy มาก
โอ้โห
จับ product เธอเดี๋ยวผู้จัดการจะมาจับจ่ายเงินเปล่า
พอดีว่าเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ
อ่า
ตายแล้วนาง tie-in ฉันไปเก็บเงินจากนิสลีนเลยนะคะอันนี้อันอันนี้เป็นของที่ป้าจะต้องพกไว้ตลอดเวลาเต้ย
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นของที่แบบว่าเราจะต้องแบบ
ดิฉันได้กิน ดิฉันได้กิน
ไม่ คือเราจะเป็นคนแบบว่าดัดจริตมากเวลากินก็ต้องแบบว่าเพื่อสุขภาพต้องสะอาดต้องล้างเลิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำเองก็ต้องกินไปเพื่อสุขภาพ
อ่า
โอ้ยมันเยอะมาก
อ่า
ว่า
เลยนะเนี่ย
อ่ะสตอแบร์
อ่
เพื่อ
สตรอเบ
า
สุขภาพ
อ
เพื่อสุขภาพก็
นี่ก็สุขภาพ
สตรอเบอรี่
กินเวลาไม่เวลากินแล้วจำจำปากให้แด
ให้ปากแดง
งอันนี้นี่นี่นี่
อันนี้กระแรง
เกลือแรงเกลือแรงเครื่องสำอางพกเข้าไป
มีเกินแรงด้วยเหรอ
ลาแม
อ่า
โอ้ตายตายตาย
อ่าเพื่อสุขภาพผิวของฉันนะคะเพราะ
อ่า
ค่ะ
ฉะนั้นเต้ยห้ามจับนะเดี๋ยวเธอโดน
ต้องจับทั้งร่วม
โอ้โหป้าเป็น
โอ้ยป้าอันนี้มันเพื่อ
สุขภาพยังไง
อัน
สุขภาพตอนไหน
ยะ
ป้าเป็นคนชอบสตอมากเลยนะครับมีทั้งสตรอเบอูรี่และสตอ
อันนี้ ถ กอ่ะ
มีครก
ดาน
ในนี้
ป้าตือ
โค้กเหรอเฮ้ยมันใส่โค้ก
คือจะทำกับข้าวให้กินใช่ไหม
ไม่อันนี้เวลาไป
ได้ด้วยเหรอวะ
อ่า
ร้านส้มตำต้องเอาโค้กสุขภาพของเราไป
มีกล้วยด้วย
นี่นี่ นี่นี่นี่มีหลายแบรนด์มีหลายแบรนด์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โ
คะ
คือจุจุของได้
ห
ไม่คือของจุ
เยอะจริง
เฮ้ยป้าเหมือนมันมีอะไรอยู่อีกอย่างนะเนี่ยโอ้โห
เอาแกหยิบออกมาแกหยิบออกมา
โอ้โห
เก่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เขียนคิ้วเอง
อันนี้เพื่อสุขภาพยังไงคะ
อันนี้เพื่อสุขภาพบ้านเมืองค่ะกระเป๋านี้นะคะคุณจะซื้อได้ที่ร้าน
ฮะ ร้าน ADJECTIVE นะคะจะมีอยู่ที่เมกะบางนาชั้นหนึ่งสยามพารากอนชั้นสอง
ได้
The Emporium ชั้นสองแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น G และสยาม Discovery ชั้นหนึ่งครับกระเป๋านี้มาจากสวีเดนนะฮะชื่อ Fjallraven นะครับรุ่น KanKEN อ่า
ซึ่งกระเป๋านี้นะเป็นวัสดุที่ดีมากเขาบอกว่าเป็น techno fabric ที่ดีและเบาเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งไม่มีปัญหาถ้าเกิดคุณใช้และจะไม่ปวดหลังเพราะว่ามันเบามากมี
มีหลายรุ่นหลายไซส์ฉะนั้นเนี่ยมีให้เลือกมากกว่าสามสิบสีก็สามารถซื้อกันได้มากกว่าหนึ่งใบ
จะซื้อกี่ใบก็เรื่องของเธอถ้าเธอมีเงิน
ของคุณเต้ยสีอะไรครับที่ใช้อยู่จำได้ไหม
เดี๋ยวปลาสตอใส่หน้าเลย
ไม่มีสีเหลืองแล้วสีเขียวค่ะจะมีสองใบ
สี
แก
สุนัขจิ้งจอก
โลโก้เป็นสุนัขจิ้งจอกแล้วก็แบบว่าเล่นได้ กระเป๋านี้เบาจริงๆนะคะเนี่ยคุณดูสิคะเบามากเบามาก
เบาทั้งกระเป๋าและรองเท้าด้วยจะบอก
เนี่ยเบาจริงๆเต้ยเธอห้ามจับ
ก็ไม่ได้
เปิดแกะ
product อะไรทั้งสิ้นผู้จัดการเธอสั่งฉันมาแล้วบอกให้เธอจับแต่สตอเธอมีทั้งแกะสตออย่างดีอ่ะเต้ยเธอ
นั่งแกะสตอ
อ๋อ
กินสตอไหมคนสวยอย่างเราพูดกับเต้ยดีกว่าเต้ยหนึ่งสองสามคำถามเริ่ม
ค่ะ
ได้มีแฟนยัง
ไม่มี
อย่ามา แล้วบอยปกรณ์ล่ะเขาบอกว่าบอยปกรณ์นี้แบบว่าแอบส่งไลน์มาหา
คุยกันบ่อยสนิทกัน
ได้ข่าวว่าส่งของมาให้กินด้วย
ของอะไรอะคะ
เอ้
อ่านี่ไงสตอ
ยมีของไปส่งไป <laughs> ส่งไปให้กินถึงบ้าน
ไม่มี
อาจจะไปพูดแล้วเหงื่อแตกแล้วลูกอ่ะโอ
อ่
ขอให้มอง้ตาม
ย
า
องตามองตา
โอ้ยดูสิเหงื่อออกเลยลูกอ่ะตอนนี้เต้ยมีผลงานอะไรบอกมาเซ
อ่า
ตอนนี้กำลังเปิดละครเรื่องคุณหญิงจอมแก่นให้ทายว่าเต้ยเล่นคู่กับใคร
บอยปกรณ์
บอยปกรณ์
ตายอีกแล้ว
อ๋อฉันรู้แล้วฉันเห็นวันนั้นฉันอ่านข่าว
ป้าป้าไม่มีใครแย่งพูดไม่มีใครแย่งพูด
ไม่ไม่ไม่ฉันฉันรู้ฉันตื่นเต้นตื่นเต้นบอมบอมบอมเอ้ย
ใช่ บอมธนินซึ่งสูงประมาณ
อ๋อ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคือเต้ยยืนคุยกับหัวนมบอมธนิน
ร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้คิดอะไร
เต้ยเต้ยบอกว่าเต้ยคุยกับ ของบอมธนินได้
มันคุยกลับไหมอะ
ฉันอยากจะไปคุยกับลูกกระเดือกของบอมธนินด้วยได้ไหมอ่ะอาจารย์ก๊อฟไปไหนอาจารย์ก๊อฟอาจารย์
อ่าอ่าอ่าอาจารย์อาจารย์
อาจารย์มานั่งนี่เลย
ยังไงคะคุณป้า
อาจารย์รู้ไหมคะว่าเต้ยเนี่ยเขาจะไปเล่นกับบอมธนินเขาบอ
ฟังเป็นแบบ
อันนี้เนี่ยสูง
กว่าจุดขายของละครเรื่องนี้คือเต้ยเขาจะเล่นแล้วมองหัวนม
เอ้า
บอมธนิน
หัวนมภาษาอังกฤษ nipple ไปไม่ถูกสอนเอะอะสอนภาษาอังกฤษดีกว่า เพราะไม่รู้จะพูดประเด็นอะไร
และประโยคนั้นและประโยคนั้น
ประโยคนั้นพูดว่า
เดี๋ยวนั้น
It's not expensive แต่นี่เราพูดถึงของในร้านไม่ใช่หัวนม
อ่ะ
อยากให้เด็กๆแบ่งประโยคดีๆ
โอเคหนึ่งสองสาม
อันนี้คือถ้าเป็นคำว่าหัวนมก็คือ nipple เติม s ด้วยเพราะน่าจะมีสองข้าง
เต้ยวันนี้ฉันฉันคุ้มแล้วเธอเธอมาแค่นี้ครูก๊อฟขอบคุณมาก
ขอบคุณคุณป้านะคะ
คุณก๊อฟวันนี้ได้สาระไหมคะ
หนูได้สาระมากแต่ว่า It's not expensive และไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้สาระหรือเปล่า
และ
สวัสดี คุณป้ามีกล้วยอะไรอะกระเป๋าของป้า
นี่คือกระเป๋าที่บรรจุสิ่งเหล่านี้
นี่คนชิคๆ
มันเบามาก
ใช่มันเบามากเพราะฉะนั้นกระเป๋าเบาพูดว่า
It's not expensive